สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนัง Pig นำแสดงโดยพระเอกเจ้าบทบาท Nicolas Cage เรื่องราวของลุงสุดธรรมดาอาศัยอยู่ในป่ากับหมูที่เปรียบเสมือนคนในครอบครัวแต่แล้วมันถูกขโมยไปเขาจึงต้องออกล่าตามหาคนลักหมูก่อนชมคลิปผมขอทุกคน77ไลค์เป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับหนังจะสนุกแค่ไหนเราก็ไปดูกันเลยครับ โรบินเฟลด์พระเอกของเรื่องลุงสุดธรรมดาอาศัยอยู่ในป่ากับหมูซึ่งมันเป็นทั้งลูกน้องเป็นทั้งเพื่อนและคนในครอบครัวของเขาโดยในทุกวันเนี่ยเจ้าหมูมันจะนำทางเพื่อหาเห็ดทรัฟเฟิลมาให้ซึ่งมันก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งสองกลับแคมป์พระเอกทำอาหารและนั่งกินกับเจ้าหมูเขาอยู่ที่นี่อย่างสงบท่ามกลางธรรมชาติพอตกเย็นพระเอกก็เข้านอนมองหน้าเจ้าหมูรุ่งเช้าวันต่อมารถเก๋งหรูคันหนึ่งก็ได้ขับมาพร้อมกับชายแต่งตัวดีเขามีชื่อว่าอาเมียอาเมียเป็นพ่อค้าที่จะคอยมาซื้อเห็ดทรัฟเฟิลจากพระเอกอาเมียเปิดสินค้าและดมกลิ่นเขาแนะนำให้พระเอกไปอาบน้ำหรือว่ามีโทรศัพท์บ้างอาเมียไม่อยากกลับมาที่นี่แล้วเจอพระเอกนอนตายอยู่แต่อีกฝ่ายก็เอาแต่เงียบก่อนที่จะปิดประตูเข้าบ้านอาเมียพูดทิ้งท้ายแล้วเจอกันพฤหัสหน้านะเขาจะมาที่นี่อาทิตย์ละครั้งพระเอกดูของที่อาเมียนำมาให้ซึ่งก็มีของจำเป็นที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันเขาใส่ถ่านเครื่องเล่นเพลงจับเทปที่เขียนว่าสำหรับโรบินใส่ลงไปซึ่งเป็นเสียงผู้หญิงคนหนึ่งพระเอกเปิดฟังไม่นานก็ปิดเหมือนว่าเธอคนนี้จะมีความหลังกับเขาพระเอกนั่งเศร้าอยู่คนเดียวก่อนที่เจ้าหมูจะเข้ามาปลอบใจฉันไม่เป็นไรพระเอกบอกพอฟ้ามืดพระเอกก็ปิดประตูเตรียมที่จะเข้านอนเช่นเคยซึ่งด้านนอกเนี่ยมีเสียงหมาหอนดังมากพระเอกนอนหลับแต่เจ้าหมูที่อยู่ด้านล่างมันไม่ยอมหลับสักทีและส่งเสียงดังจนพระเอกต้องลุกขึ้นมาเหมือนมันกังวลบางอย่างพระเอกพยายามบอกว่าไม่มีอะไรหรอกกลับเข้านอนเถอะแต่แล้วเสี้ยววิใครบางคนก็ได้บุกมามันจับหมูเข้าไปพระเอกหยิบมีดแต่ก็ถูกมันโจมตีหมูก็ร้องเสียงดังมากพระเอกพยายามคลานเพื่อดูรถพวกมันก่อนที่จะหมดสติไปเช้าวันต่อมาพระเอกรู้สึกตัวพยายามลุกขึ้นนั่งมองดูถาดข้าวที่เขาให้อาหารหมูทุกวันจากนั้นก็ไปขึ้นรถที่เขาไม่ได้ขับมานานเพื่อจะเข้าเมืองไปล่าคนที่มันขโมยหมูเข้าไปแต่ขับมาได้ไม่นานเนี่ยรถก็ดันเสียกลางทางพี่แกเลยต้องเดินเท้าเปล่าจนมาถึงถนนพระเอกเดินเข้าไปในร้านอาหารสภาพเขาดูแย่มากเนื้อตัวดูสกปรกและมีคราบเลือดบนใบหน้าทุกคนในร้านจ้องเป็นตาเดียวเจ้าของร้านเอ่ยขึ้นมีอะไรให้ช่วยไหมพระเอกถามหามาร์ชซึ่งน่าจะเป็นเพื่อนเขาแต่ว่ามาร์ชตายไปแล้วเมื่อ10 ปีก่อนพระเอกขอใช้โทรศัพท์นี่คุณจะสั่งอะไรไหมเนี่ยพระเอกตอบตามตรงว่าไม่เจ้าของร้านนิ่งไปแต่ก็หยิบโทรศัพท์ให้เขาและคนที่พระเอกโทรหาก็คืออาเมียพระเอกขึ้นรถอาเมียเห็นสภาพก็ถามว่านายเจ็บมากไหมพระเอกนิ่งเงียบตามสไตล์อาเมียบอกตามตรงนายคงรู้ใช่ไหมว่านี่ไม่ใช่เรื่องของฉันพระเอกตอบถ้าแกอยากได้เห็ดฉันก็อยากได้หมูของฉันคืนอาเมียจึงยอมช่วยหาคนที่ลักหมูพวกเขาเริ่มสืบจากรถโดยไปถามผู้หญิงที่ชื่อแม็กเธอรับซื้อเห็ดว่าเคยเห็นคู่ผัวเมียที่ขับรถปิกอัพสีน้ำเงินอมเขียวไหม ซึ่งแม็กไม่เห็นพวกเขามาอาทิตย์หนึ่งแล้ว มีเรื่องอะไร อาเมียบอกแค่ว่ามีปัญหานิดหน่อย แต่พระเอกก็พูดขึ้นพวกมันเอาหมูฉันไป หมูแบบไหนอ่ะ หมูล่าเห็ดทรัฟเฟิลแม็กก็เดือดทันที ใครมันบังอาจทำแบบนี้ เธอพาทั้งคู่เดินทางไปหาสองผัวเมีย ที่คาดว่าเป็นคนเอาหมูไป แม็กเข้าไปคุยกับพวกมัน แต่พวกมันก็บอกว่าหมูไม่อยู่ที่นี่แล้วพระเอกแทรกทันที แล้วมันอยู่ที่ใคร เธอบอกว่าไม่รู้ ไม่ได้ขอดูบัตรมันไว้ ก็แค่คนที่มีเงินขับรถหรูสีดำพระเอกกลับขึ้นรถ อาเมียถาม งั้นก็จบแล้วสิ เอาไง หาหมูตัวใหม่เหรอ คนอื่นอาจจะใช่ครับแต่สำหรับพระเอกนั้นไม่ได้ หมูตัวอื่นทำแบบนี้ไม่ได้ อาเมียก็เสนอให้หาครูหมูเก่งๆมาสิน่าจะง่ายกว่าหาตัวเดิมนะ พระเอกตอบทันที แกจะไม่ได้ของระหว่างที่ฉันสอนหมูที่ไม่มีวันเก่งเท่าตัวนั้นได้ อาเมียก็นิ่งไป พระเอกบอกพาเขาเข้าเมือง คนที่นั่นเอามันไป อาเมียก็ตกใจ แล้วนายจะทำอะไรเคาะประตูถามทุกบ้านงั้นเหรอ ฉันอาจมีคนรู้จักที่ช่ำชองแวดวงนี้ ฉันจะไม่พานายเข้าเมืองแน่ ฉันทำธุรกิจกับคนเมืองนี้ แกกลัวเหรอ ฟังนะ งานฉันมันขึ้นอยู่กับชื่อเสียง แล้วแกชอบรถคันนี้ไหม ชอบเสื้อที่แกใส่อยู่หรือเปล่า พระเอกจะสื่อว่าของใครใครก็รัก หมูเขาก็เหมือนกัน อาเมียจึงยอมพาไป ทั้งสองเดินทางจนถึงเย็น พระเอกต้องการเงินสัก10 เหรียญ เขาเดินเข้าไปในบาร์คนเดียว ซื้ออาหารไปให้ชายคนหนึ่ง เขาชื่อว่าเอ็ดการ์เจ้าพ่อวงการใต้ดินที่นั่งอยู่ด้านหลังคนเดียว เอ็ดการ์รับไว้และกินมันทันที พระเอกถามว่าได้ข่าวเรื่องหมูไหม อีกฝ่ายก็ตอบ เมื่อก่อนพระเอกเคยมีชื่อเสียง แต่ว่าตอนนี้ไม่เหลือแล้ว เอ็ดการ์ยื่นอาหารคืน โดยไม่บอกอะไร พระเอกเงียบและเดินจากไปทันที ตอนนี้ก็ 3 ทุ่ม 15 แล้ว พวกเขาไปต่อที่บาร์ที่เพื่อนอาเมียทำงานอยู่ อาเมียก็ถาม เรากำลังจะไปไหนอ่ะ พระเอกตอบ โรงแรมพอร์ตแลนด์ อาเมียรู้จักเมืองนี้ดี เมืองนี้ไม่มีโรงแรมชื่อนั้น พวกเขาไปถึงหลังร้าน อาเมียก็เริ่มไม่พอใจที่พระเอกทำตามอำเภอใจ แต่พระเอกไม่มีอะไรต้องบอก นายแค่ขับรถให้ฉัน เราต้องหาหมูให้เจอ อาเมียก็ด่ากราดนายมันก็แค่ไอ้คนจรจัดสันดานเสียที่เผลอๆล่อหมูตัวเอง รู้ไหม ถ้าไม่มีหมูตัวนั้น นายไม่มีค่าอะไรกับฉันเลย เพราะฉะนั้นให้เกียรติฉันหน่อยก็ดี พระเอกก็เงียบใส่ก่อนที่จะตอบคำเดียว ฉันไม่ได้ล่อหมูตัวเอง พี่แกพยายามรื้อบางอย่าง อาเมียเนี่ยไม่ไหวแล้ว เขาเดินหนีออกมา พระเอกจึงยอมบอก โรงแรมนั้นถูกรื้อไปช่วงปี 50 ตอนนี้เป็นพิโอเนียสแควร์ไปละ พวกนั้นแค่ปิดชั้นใต้ดินไว้ แต่ทุกอย่างยังอยู่ใต้สวนนั่น ตอนนี้เป็นบ้านของเอ็ดการ์ซึ่งก็คือชายที่พวกเขาไปเจอมาก่อนหน้า พระเอกบอกเราต้องไปที่นั่น ทั้งสองช่วยกันเปิดทางลงไปยังชั้นใต้ดิน พระเอกบอกอาเมียไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็อย่าเข้ามา เอ็ดการ์แอบจัดมวยใต้ดิน ให้พวกคนงานร้านอาหารมา 30 ปีแล้ว อาเมียถามว่ารู้ได้ไง นายเป็นใครกันแน่ อีแกก็เงียบตามเคย และตอนนั้นก็มีมวยเถื่อนกันอยู่ ชายหนวดคนหนึ่งแพ้ให้กับแชมป์ประจำ โดยเขายืนได้เพียง 10 วิ เอ็ดการ์ที่เป็นคนคุม เขากำลังจะเอ่ยชื่อคนถัดไป แต่พระเอกก็ผิวปาก เดินเข้าไปกลางเวที อาเมียดูอย่างสนใจ พระเอกลบชื่อนักมวยคนถัดไป และเขียนบางอย่างลงไป ทุกคนจ้องเขาเป็นตาเดียว และชื่อนั้นก็คือชื่อเขา โรบินเฟล เขาจะลงเป็นคนถัดไป พระเอกหันมองหน้าคนดู แต่ละคนเนี่ยก็เริ่มลงขันว่าพี่แกจะยืนได้กี่วิ พระเอกถอดเสื้อตัวนอกออกเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ เขาถูกมันอัดจนน่วม พี่แกทนได้ครบเวลา แต่เอ็ดการ์เนี่ยก็ไม่สั่งให้หยุดสักที ปล่อยให้พระเอกถูกซัดไปหลายหมัด ก่อนที่จะผิวปาก พระเอกสำลักเลือด พยายามลุกขึ้นมา เขาเดินไปหาเอ็ดการ์ฉันกำลังตามหาหมูของฉันอยู่ เอ็ดการ์ยอมใจยื่นกระดาษบางอย่างให้ อาเมียพยุงพระเอกมาพักที่ห้อง เช้าวันรุ่งขึ้น ซึ่งในกระดาษแผ่นนั้น เขียนว่าร้านเชฟฟินเวย์เป็นร้านดัง อาเมียรู้จักที่นั่น พระเอกให้จองมื้อเที่ยง อาเมียก็ได้เล่าให้ฟัง สมัยที่เขายังเด็ก พ่อแม่เขาได้ออกเดทกัน แต่ไม่บ่อยนัก เพราะว่าพ่อชอบยุ่ง กลับมาก็ทะเลาะ ตะคอกใส่แม่ จนทำให้เธอซึมเศร้า และมีอยู่คืนหนึ่ง พวกเขาไปร้านอาหาร กลับมาอย่างมีความสุข และพูดถึงวันนั้นไปหลายปี แต่แล้วเชฟที่ร้านนั้นก็ได้หายตัวไปอย่างลึกลับ ซึ่งก็คืออดีตเชฟดัง ร้านที่พระเอกกำลังจะไป แต่พ่ออาเมียหมกมุ่นกับงานมาก แม่เป็นโรคซึมเศร้าหนัก จนเธอฆ่าตัวตาย พระเอกบอก ผู้คนกลุ่มแรกมาที่นี่เมื่อหมื่นปีที่แล้ว พวกเราต้องจมน้ำลึก 400 ฟุต ทุกๆ 200 ปี เราก็จะมีแผ่นดินไหว ตามแนวชายฝั่ง เรากำลังจะมีแผ่นดินไหวอีกครั้ง พอคลื่นแรงกระแทกมาถึง เกือบทั้งเมืองจะราบเป็นหน้ากลอง ไม่มีที่ให้ไปหรอก ใครที่รอดจากแผ่นดินไหวมา ก็ทำได้แค่รอ อีก 5 นาทีต่อมา พอพวกนั้นเงยหน้ามอง จะเห็นคลื่นสูงเท่าตึก 10 ชั้น แล้วทุกอย่างที่นี่ คนทุกคนจะไปอยู่ใต้ทะเลอีกครั้ง อาเมียนิ่งฟังอย่างงง อาเมียพยายามไปจองมื้อเที่ยง ซึ่งเพื่อนที่ทำงานที่นี่ก็ตอบปฏิเสธ กระทั่งอาเมียบอกว่าคนที่ให้จองคือโรบินเฟล ชื่อของพระเอก ทางด้านพระเอกครับ เขาเดินเท้าอยู่บนถนน จนมาหยุดที่บ้านหลังหนึ่ง เขายืนจ้องอยู่เกือบนาที ก่อนจะเดินไปหลังบ้าน เจอเด็กน้อยคนหนึ่งที่กำลังเล่นดนตรีอยู่ พระเอกชมว่าเพราะดี เด็กน้อยตอบ มันเรียกว่า handpan ครับ คุณอยากลองเล่นไหม พระเอกเดินมานั่งข้างเด็กน้อย เด็กยื่นมันให้เขาและสอนวิธีเล่น เด็กน้อยมองหน้าและถาม คุณเจ็บไหม พระเอกตอบ เจ็บสิ ก่อนจะคืน handpan ให้ เด็กถามชื่อเขา ฉันชื่อว่าร็อบ ฉันเคยอยู่ที่นี่ พระเอกคุยกับเด็กน้อยต่ออีกสักพัก ก่อนจะเดินออกมา ที่ร้านอาหาร พระเอกนั่งอยู่กับอาเมีย สาวเสิร์ฟอธิบายวิธีการทำอาหารที่สุดพิถีพิถัน แต่พระเอกก็จับมันเข้าปากด้วยมือ อาเมียถอนหายใจ พระเอกขอเจอเชฟ พอสาวเสิร์ฟเดินไป อาเมียก็พูดขึ้น ฟังนะเพื่อน เลิกทำตัวลุ่มล่ามได้ไหม พ่อฉันขายของเข้าร้านนี้ ที่จริงฉันมากินที่นี่ไม่ได้นะ เรามีข้อตกลงกันอยู่ ไม่นานเชฟก็เดินมา อาเมียบอกพระเอกให้ฉันคุยเอง เชฟมีชื่อว่าฟินเวย์ อาเมียคุยไปได้เพียงเล็กน้อย พระเอกก็ถามขึ้น เรากำลังตามหาหมูล่าทรัฟเฟิล ฟินเวย์ไม่เข้าใจที่พูด ฉันแค่อยากรู้เรื่องหมูเท่านั้น ฟินเวย์ยังงงอยู่ อาเมียจึงบอกพระเอก บอกเขาไปสิว่านายเป็นใคร แท้จริงแล้วเนี่ย พระเอกก็คือเชฟในตำนานที่เคยทำงานอยู่ร้านนี้ ซึ่งเขามีชื่อเสียงมาก เชฟคนนี้ได้ยินเนี่ยก็ตื่นเต้นและขอนั่งคุย พระเอกหายตัวไป 15 ปีได้ และเขาเคยไล่ฟินเวย์ออกด้วย เพราะว่าต้มพาสต้าเละตลอด ฟินเวย์หัวเราะเก็บอาการ พระเอกกลับมาเข้าเรื่องหมู มีคนขโมยมันไป ฟินเวย์เนี่ยพยายามเลี่ยงไม่พูดถึงมัน แต่พระเอกก็ดูออกว่าเขากลัวพวกมัน เลยไม่กล้าบอกความจริง พระเอกพูดอย่างสงบ ไม่มีอาการโกรธแม้แต่น้อย โดยการพูดแทงใจดำเข้าถึงหัวใจของฟินเวย์เพราะว่าแท้จริงแล้วเนี่ยสิ่งที่ฟินเวย์กำลังทำอยู่นั้น มันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการทำจริงๆ ฟินเวย์น้ำตาซึม อาเมียก็อึ้ง พระเอกถามอีกครั้ง ใครเอาหมูฉันไป สุดท้ายฟินเวย์ก็ยอมบอก คุณไม่อยากทำให้ชายคนนี้โกรธหรอก พระเอกกลับขึ้นรถอย่างไว แท้จริงแล้ว คนที่เอาหมูเขาไปนั้น ก็คือพ่อของอาเมียครับ อาเมียพยายามบอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง ฉันไม่เคยคุยกับพ่อด้วยซ้ำพระเอกโกรธมาก สั่งพาเขาไปหามัน อาเมียบอกทันที นั่นพ่อฉันนะ นายเข้าใจไหมพ่อฉัน พระเอกระเบิดอารมณ์โกรธครั้งแรก เขาเตะรถของอาเมีย บอกที่อยู่มันมา ฉันจะหาหมูตัวใหม่ให้นาย โอเคไหมฉันสาบานเลย ที่อยู่มันคือที่ไหน อาเมียจึงต้องยอมบอกครับ เมื่อรู้ที่อยู่ พระเอกก็บอกลา เราจบกันแค่นี้ ฉันไม่อยากเห็นหน้าแกอีก พี่แกก็เดินเท้าไปยังบ้านหลังนั้นทันที แต่แล้วไม่นานครับ พระเอกก็ขโมยจักรยานเด็กหนุ่มคนหนึ่ง แต่คอกใส่ไปหนึ่งที เด็กหนุ่มไม่กล้าหือ เขาไปถึงบ้านหลังนั้น และเหมือนพ่ออาเมียเนี่ยก็จะรู้ตัวและรออยู่แล้ว ขณะที่อาเมียเขาไปที่โบสถ์พูดถึงเชฟที่ทำอาหารให้แม่ทาน แท้จริงแล้วเชฟคนนั้นเนี่ยก็คือพระเอกนั่นเองครับ ซึ่งแม่ของอาเมียยังไม่ตาย แต่ก็เป็นเจ้าหญิงนิทรา กลับมาที่พระเอกของเรา เขานั่งคุยกับพ่ออาเมีย ซึ่งเขามีชื่อว่าดาเรียส และรู้จักพระเอกอยู่แล้วในฐานะเชฟ พระเอกเอ่ยคำแรก ฉันแค่ต้องการหมูคืน แท้จริงแล้วเนี่ย ดาเรียสเขารู้ว่าลูกชายตัวเองกำลังทำธุรกิจกับพระเอกอยู่ ซึ่งเขาไม่ต้องการให้ลูกชายทำแบบนั้น เลยสั่งคนไปขโมยหมูมา อาเมียจะได้เลิกทำขายหน้าสักที แต่พระเอกไม่สนใจเรื่องครอบครัวดาเรียสสักนิด เขาแค่ต้องการหมูคืนเท่านั้น ดาเรียสจึงเสนอเงินให้ 15,000 เหรียญ ไม่ พระเอกตอบเสียงแข็ง 20,000 ล่ะ แล้ว 20 ล้านล่ะ พระเอกตอบว่าไม่อย่างเดียว ดาเรียสจึงบอก ตอนนี้ฉันควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีมาก นายคงไม่รู้ว่าฉันมีอำนาจแค่ไหน ตั้งแต่ครั้งแรกที่ลูกชายฉันทำธุรกิจกับนาย นายได้เข้ามาอยู่ในโลกของฉันแล้ว ตลอดเวลาที่ผ่านมาทั้งเอ็ดการ์ ฟินเวย์ ไอ้ขี้ยาพวกนั้น พวกมันเป็นของฉัน นายไม่มีอะไรมาต่อรองทั้งนั้น ฉันจะให้คนเอาเงิน 25,000 ไปให้นาย ที่แคมป์เล็กๆของนาย พรุ่งนี้ถ้าฉันเจอหน้านายอีก หรือนายทำอะไรเพื่อสร้างความวุ่นวาย ฉันจะหั่นไอ้หมูนั่นให้เป็นเบคอน ฉันหาซื้อหมูตัวใหม่ได้ ออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว พูดจบดาเรียสก็เดินออกไป พระเอกก็ถามขึ้น นายเป็นแบบนี้มาตลอดเหรอ หรือว่าหลังจากที่เธอตายแล้ว ดาเรียสก็เลี่ยงที่จะตอบ นายตัดสินใจถูกแล้วแหละ ที่หนีไปอยู่ในป่า นายเคยมีช่วงรุ่งโรจน์แต่ที่นี่ไม่มีอะไรให้นายอีกแล้ว เอาเงินที่ได้ไปซื้อหมูตัวใหม่ซะ พระเอกเดินออกจากบ้าน ซึ่งอาเมียเนี่ยก็ยืนรอเขาอยู่ อาเมียขอโทษที่เล่าเรื่องพระเอกให้พ่อฟัง เขาไม่รู้จริงๆ ว่าพ่อเป็นคนเอาหมูไป พระเอกนิ่งก่อนที่จะบอก ความจริงแล้ว เขาไม่ต้องใช้หมูเพื่อหาเห็ดทรัฟเฟิลหรอก ต้นไม้ต่างหาก ต้นไม้คือตัวบอกว่าต้องหาจากไหน อาเมียก็ถามอย่างสงสัย แล้วเรามาลำบากทำไมวะเนี่ย ซึ่งเหตุผลก็คือสำหรับพระเอกแล้วนั้น หมูเป็นเหมือนเพื่อน เขารักมัน อาเมียก็เข้าใจ พระเอกยังไม่ยอมแพ้เรื่องหมู เขา list ของที่ต้องการ แต่พออาเมียอ่านเนี่ยเขาหามาให้ไม่ได้ พระเอกบอกทันทีให้อ้างชื่อเขาแล้วจะได้ทุกอย่าง อาเมียถามว่าจะเอามาทำอะไร พระเอกตอบเราจะเอาหมูฉันคืน อาเมียก็ไปตามนั้น เขาไปขอเจอเจซี่ ซึ่งโดยปกติจะต้องนัดเจอล่วงหน้า แต่พออาเมียบอกว่าโรบินเฟลเป็นคนส่งมา เท่านั้นแหละ ประตูก็เปิดทันที เจซี่เดินนำทางเข้าไป เจอไวน์จำนวนมาก ซึ่งเมื่อก่อนเป็นของพระเอกกับลอรี่ อดีตภรรยาเขา ซึ่งตอนนี้เสียไปแล้ว เวลาเดียวกัน พระเอกนั่งคุยกับอดีตลูกน้อง ที่ตอนนี้มาเปิดร้านเบเกอรี่ เขานำมันมาฝากอาเมีย ทั้งสองแอบเข้าบ้านกลางดึก จากนั้นครับพระเอกก็สวมวิญญาณเชฟ และทำอาหารอย่างปราณีตโดยมีอาเมียเป็นลูกมือ อาเมียก็ไปเรียกพ่อเพื่อมากินอาหารเย็นด้วยกัน พระเอกยกอาหารมาเสิร์ฟพร้อมกับไวน์ที่ดาเรียสเคยดื่มกับภรรยา ตอนที่ออกเดทพระเอกนั่งลงและกินก่อนใครเพื่อน ขณะที่สองพ่อลูกยังนิ่ง จนพระเอกบอกว่ากินซิพวกดาเรียสก็เริ่มตักเข้าปาก กระทั่งเขาจิบไวน์และเริ่มร้องไห้ออกมาครับ เพราะมันทำให้เขานึกถึงวันที่ตัวเองออกเดทกับภรรยา อาหารก็แบบเดียวกัน ไวน์ก็รสชาติเดียวกัน ดาเรียสทนไม่ไหว เขาเดินร้องไห้ออกมา พระเอกเดินตามไป ดาเรียสให้เขาออกไปโดยการพูดดีๆ แต่พระเอกยังนิ่ง จนทำให้ดาเรียสเริ่มโกรธ ตะคอกใส่ไล่เขาออกจากบ้าน พระเอกบอกเขายังจำอาหารทุกมื้อที่เคยทำได้ เขาจำทุกคนที่เคยทำอาหารให้ ดาเรียสร้องไห้ ถามว่าทำแบบนี้ทำไม อาเมียก็แอบดูอยู่ด้านหลัง ดาเรียสนิ่งไป ก่อนที่จะยอมบอก เขาขอโทษ แท้จริงแล้วเนี่ย ก่อนที่เขาจะได้หมูตัวนั้นมา ไอ้พวกขี้ยาคู่นั้น พวกมันมือหนักไปหน่อยครับ จนทำให้หมูมันตายไปซะก่อน พระเอกได้ฟังก็หัวใจสลาย เขาขาอ่อนร่วงลงกับพื้น เพื่อนคนเดียวของเขาได้จากไปแล้ว พระเอกร้องไห้อย่างหนัก ดาเรียสก็เสียใจ อาเมียก็เช่นกัน อาเมียขับรถจะไปส่งพระเอกที่บ้าน ขณะที่พี่แกยื่นหน้าออกไปรับลมยามค่ำคืน อาเมียจอดรถแวะร้านอาหารข้างทาง ก่อนจะถึงแคมป์พระเอก อาเมียสั่งเมนู ขณะที่พระเอกใจลอย อาเมียเอ่ยถาม นายคิดอะไรอยู่ พระเอกตอบว่าในหัวเขาเจ้าหมูมันยังอยู่ แต่ความจริงไม่แล้วนะ ทั้งสองอยู่ในความเงียบ พระเอกยกกาแฟดื่มและบอก ไม่ เธอไม่อยู่แล้ว พอดื่มเสร็จก็จะขึ้นรถ แต่พระเอกก็บอกอาเมีย เขาขอเดินไปดีกว่า นายโอเคดีใช่ไหม พระเอกตอบว่าโอเค เขาเดินมาต่อหน้าอาเมีย ยื่นขอจับมือ อาเมียก็ตอบรับ พระเอกบอก เราเจอกันวันพฤหัสใช่ไหม ใช่ พระเอกเดินจากไป อาเมียก็ขึ้นรถ และนั่งนิ่งใจลอยอยู่สักพัก เขาน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เช้าตรู่วันถัดมา พระเอกยืนอยู่บนแม่น้ำท่ามกลางเสียงธรรมชาติ เขามองดูโดยรอบก่อนจะถอดถุงมือและตักน้ำล้างหน้า พี่แกเดินกลับแคมป์อย่างสโลว์ตอนนี้เจ้าหมูไม่อยู่แล้ว พระเอกจับเทปอันเดิมขึ้นมา แล้วเปิดฟังเสียง ซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยมันคือเทปการพูดคุยกันของดาเรียสที่มาเดทกับภรรยา และพระเอกเป็นเชฟในวันนั้น เขานั่งลงบนเตียง และถอดรองเท้า มองไปยังที่นอนเจ้าหมู ที่ตอนนี้จากไปแล้วตลอดกาลพระเอกมองขึ้นฟ้าและนึกถึงมัน แล้วหนังก็จบไป และนี่คือ Pig ซึ่งก็ทำคะแนนจาก IMDb ไปที่ 6.9 เต็ม 10 คะแนนครับ และฝั่ง Rotten นักวิจารณ์เนี่ยให้ไว้ที่ 97%เลยครับ ฝั่งคนดู 84%ใครชอบแนวนี้ก็บวก1มาได้ครับ สามารถชมเต็มเรื่องได้ที่ Apple TV และถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ